สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ชัยชาติ เป็น Data Analyst Specialist จาก Blendata ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้ามาสู่การ Demo ตัว Blendata Product ผมมีความตั้งใจมากนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับตัว Blendata ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยข้อมูลมีความสำคัญอย่างมากกับองค์กร องค์กรใด Success เรื่อง Data ก็เหมือนมีชัยไปมากกว่าครึ่งนะครับ การที่เราอะครับจะทำ Big Data มันไม่ได้ง่ายมากนะครับ มันเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณของข้อมูล ความหลากหลาย ความซับซ้อน ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับจะต้องใช้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Data เข้ามาจัดการ ดังนั้น Blendata ครับเรามองเห็นถึงปัญหาเรื่องพวกนี้ เราจึงเข้ามาเป็นในรูปแบบของ End-to-End Data Platform ที่สามารถ manage บริหารจัดการเรื่อง Data ทั้งหมดนะครับ ให้เราจบได้บนแพลตฟอร์มเดียว เราสามารถที่จะ Integrate Manage Process แล้วก็ Utilize ข้อมูลตรงนี้ครับไปใช้งานได้เลย โดยขั้นแรกครับการ Integrate เราสามารถรวบรวมข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Log Source ต่างๆ จาก Database จาก Cloud Storage มาไว้บนแพลตฟอร์มของเรา หลังจากนั้นเราสามารถที่จะ manage บริหารจัดการสิทธิ์นะครับได้บนแพลตฟอร์ม และการ process การเขียน query การ search การใช้พลังในการประมวลผลมหาศาล ในการวิเคราะห์ข้อมูล และสุดท้ายครับ คือเรื่องของการ utilize นำข้อมูลตรงนี้นะครับไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ dashboard alert หรือ Blendata ครับยังเปรียบเสมือนตัว API ที่ทุกคนนะครับสามารถมาดึงข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานได้ด้วย สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับมันอยู่บนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเดียวเลย ที่จะมอบให้กับทุกคน ในตอนนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่ที่part การ demo ตัว Blendata Product ตอนนี้ครับเรามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับยอดขายเกมนะครับจากแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก Nintendo PS4 Xbox Wii เราจะเอาข้อมูลพวกนี้ครับมาเข้าบนระบบ Blendata แล้วก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการแสดงผลออกมาในรูปแบบของ Dashboard Visualization ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนมาอยู่ที่หน้าแรกของตัว Blendata นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเริ่มกันเนี่ยก็คือเราจะทำการนำเข้าข้อมูลนะครับ ผมก็จะไปที่ Import Data นะครับ บนระบบ Blendata เนี่ยก็จะรองรับการนำเข้าข้อมูลทั้งหมด 3 รูปแบบที่สำคัญด้วยกันนะครับ แบบแรกเนี่ยคือ internal table หรือ import data set นะครับ การนำเข้ารูปแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการนำเข้าข้อมูลนะครับที่มา store ข้อมูลพวกนี้ไว้อยู่บน Blendata นะครับ ถัดไปครับ external table หรือว่า create dataset connection รูปแบบนี้ครับก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการจะเอาข้อมูลมา duplicate ไว้ 2 ที่ หรือมา store ไว้บน Blendata นะครับ แต่จะเป็นรูปแบบการ connect ไปเมื่อต้องการใช้นะครับ ซึ่งแบบนี้ครับก็จะเป็นการนำเข้าแบบ external table และสุดท้ายนะครับ จะเป็นการนำเข้าข้อมูลพวกกลุ่ม CDC นะครับ หรือว่า Change Data Capture นะครับ จากข้อมูลตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขอไปที่ import dataset นะครับ ก็จะปรากฏว่า Blendata เนี่ยครับรองรับการนำเข้าข้อมูลที่หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกไฟล์นะครับ ที่รองรับพวก CSV Text JSON Parquet นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้อมูลที่เป็นจาก Cloud Storage นะครับ ก็จะรองรับพวกกลุ่มเนี่ย S3 Blob Storage แล้วก็ Google Cloud Storage นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือกลุ่มที่เป็น RDBMS นะครับ ก็จะรองรับตัวหลักๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MySQL SQL Server Oracle นะครับ พวกนี้คือกลุ่มหลักเลยนะครับ แล้วก็กลุ่ม NoSQL นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cassandra แล้วก็ MongoDB นะครับ กลุ่มข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่แพ้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มข้อมูลพวก Real Time นะครับ ตอนนี้เรารองรับพวก Kafka ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะนำเข้ามาไว้บนระบบ Blendata ได้นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างข้อมูลที่เรามีเนาะก็คือจะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ ผมจะใช้วิธีการอัปโหลดไฟล์นะครับก็กดไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ หลังจากนั้นครับ ก็ทำการโยนไฟล์เข้ามาบน Blendata นะครับ กด next นะครับ ให้ทำการเลือกไฟล์ type นะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็น CSV นะครับ เลือก encoding นะครับ ให้ match กับไฟล์ของเรานะครับ header option ตอนนี้มี header นะครับ แล้วก็ให้ระบบช่วย detect data type ให้หน่อยนะครับ delimiter ต่างๆ โอเค ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น information ที่สำคัญนะครับ บน Blendata ที่จะ gen ให้เนาะผมอาจจะติ๊กออกนะครับ และให้ระบบ discovery นะครับ ตอนนี้ discovery เสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏพวก field name type แล้วก็ example data นะครับ เรานะครับสามารถที่จะ edit แก้ไขไม่ว่าจะเป็น field name แล้วก็ type ได้นะครับ จากตัวอย่างเนี่ยผมจะแก้ตัวแรกเนาะก็คือเปลี่ยน rank ตรงนี้นะครับเป็น id นะครับ แล้วก็ให้ type ตรงนี้เป็น string นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ refresh data นะครับ แล้วลอง preview ดูนะครับว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่จะมาปรากฏอยู่บนระบบ Blendata นะครับอ่ะโอเคแล้ว เมื่อข้อมูลเราพร้อมใช้งานนะครับ ให้กด next นะครับ ตั้งชื่อ table นะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น vg demo นะครับ โอเคครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เราจะได้หน้าตาข้อมูลของ VG Demo อยู่บนระบบ Blendata ที่สามารถดึงไปใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อข้อมูลเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีเมนู Data Catalog นะครับ ที่เราจะทำการรวบรวมข้อมูลเป็น Catalog ให้เราสามารถที่จะช็อปใช้พวกนี้ได้เนาะข้อมูลตรงนี้ครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คือตัว VG Demo จะมาปรากฏที่นี่นะครับ ผมกดไปที่ VG Demo นะครับ ตัว Data Catalog เนี่ยก็จะโชว์ information ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ table นะครับ รูปแบบการนำเข้าข้อมูล การสร้าง Data Type ต่างๆนะครับ ก็จะปรากฏที่นี่หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นผมสามารถที่จะ preview ข้อมูลดูที่นี่ได้ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถที่จะแชร์ข้อมูลพวกนี้ โดยการกำหนดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในระดับของ role แล้วก็ระดับของ user นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเนาะ โดยการกำหนด role นะครับ ให้ Demo Project เนี่ยสามารถที่จะ manage นะครับ ก็คือสามารถที่จะ view edit delete นะครับ ได้ที่นี่เลยนะครับ กด save นะครับ เท่านี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการ สร้างข้อมูลนะครับ ตั้งแต่การ import data นะครับ จนมาถึงมีข้อมูลเก็บไว้ใน Catalog ที่พร้อมใช้งานนะครับ ข้อมูลนะครับที่เข้ามาเก็บไว้บนระบบ Blendata เนี่ย ตอนนี้ครับก็พร้อมที่จะถูกนำไปใช้งานแล้วนะครับ โดยการนำไปใช้งานเนี่ย มันก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีครับบน Blendata นะครับ เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วิธีที่ simple ที่สุดเลยนะครับ ก็คือ simple query ในหน้า simple query เนี่ยก็จะเป็นการเอาข้อมูลนะครับมาทำ condition นะครับ โดยผมจะ ให้ตัวนี้ชื่อคำว่า test vg นะครับ เพื่อที่จะอยากที่จะรู้ว่าตอนนี้ครับข้อมูลยอดขายที่เราเอามาครับมีอยู่ทั้งหมดกี่ record นะครับ หลังจากนั้นผมจะเลือก dataset นะครับ โดยตอนนี้ชื่อว่า vg demo นะครับ ผมสามารถที่จะใส่ condition ได้ครับ ตอนนี้ผมขอว่าเป็น id ที่ is not null แล้วกันนะครับ ก็คือผมอยากจะเช็คข้อมูลตอนนี้ครับว่ามันมีอยู่ทั้งหมดกี่ record แล้วก็จะต้องมี ID ที่ไม่ null ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับกด estimate นะครับ ตอนนี้ผมก็จะรู้แล้วว่าเรามีจำนวน record อยู่ทั้งหมดประมาณ 16,000 นะครับ ซึ่งผมสามารถที่จะ view result ดูได้ด้วยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับก็คือหน้าตาข้อมูลของเรานะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลตรงนี้ออกไปใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้ของหน้า Simple Query นะครับ ถัดมาครับ ก็จะเริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าข้อมูลที่เรานำเข้ามาครับ เราสามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้ครับ ไปทำรูปแบบของการ export แล้วก็ prepare ข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ผมจะขอเริ่มจากการที่เราจะ prepare ข้อมูลก่อน ก่อนที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับ ไปใช้งานต่อในรูปแบบอื่นๆนะครับ ก็จะไปที่ data preparation นะครับ อันนี้ผมเซฟไว้เนาะ ไปที่ data prep นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมทำการ create workspace นะครับ เลือก data set นะครับ ตอนนี้เราชื่อว่า vg demo นะครับ ผมสามารถที่จะเลือกได้มากกว่า1เลยนะ เพราะว่าหน้าตาตัวนี้ครับ มันเป็นรูปแบบของการ drag and drop ในการ prepare ข้อมูลนะครับ ผมเลือกลงมาแล้วตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะ ทำการ filter condition เล็กน้อยนะครับ ให้กด refine นะครับ ผมสามารถที่จะเลือกคอลัมน์ที่จำเป็นนะครับสำหรับการที่ผมต้องการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ผมเลือก ID นะครับ name platform นะครับ อยากรู้ว่ายอดขายในแต่ละโซนนะครับ North America EU Japan นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ เอาทั้งหมดด้วยนะครับ ปีที่ขายนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับ มาลอง preview ดูนะครับ ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็คือข้อมูลที่เราทำการเลือกนะครับ คราวนี้หากเราต้องการทำ condition เพิ่มเติมล่ะ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น ผมตอนนี้ผมอยากที่จะได้ข้อมูล โซนแล้วกันนะครับ ที่เป็น EU ที่มียอดขายตอนนี้ มากกว่า 5 ล้านแล้วกันนะครับ ผมก็เอา EU sale นะครับ มาใส่ที่ filter condition นะครับ แล้วก็บอกว่าต้องมากกว่า 5 นะ ผมกด preview นะครับ ก็จะได้ข้อมูล EU นะครับ ที่จะต้องมากกว่า 5 นะครับ โดยถ้าน้อยกว่า 5 เนี่ยก็จะไม่มีปรากฏนะครับ โอเค เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วเนี่ย จริงๆ เราสามารถที่จะ ดึง Dataset อื่นๆเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ทำพวก เงื่อนไขการ join condition นะครับ ก็คือ add connection นะครับ เราสามารถที่จะสร้าง table มาแล้วก็มาลิงก์กันได้เนาะนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมอาจจะไม่ได้ลิงก์ให้ดูนะครับ โอเค และหลังจากนั้นครับ เมื่อข้อมูลที่เราได้พร้อมใช้งานเนี่ย ผมก็จะทำการ save เป็น view table นะครับ ซึ่งมันก็จะเปรียบเสมือนการที่เราเซฟรูปแบบ statement query ไว้นะครับ โดยที่ data เนี่ยจะยังไม่ไปถูก store ลงตัวไอ้ table ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะสร้างว่าเป็น vg prep นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผม save workspace นะครับ ว่า vg prep นะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ prepare ข้อมูลนะครับ จะสังเกตว่านะครับ เราสามารถที่จะ select ข้อมูล filter ข้อมูลทำ condition ต่างๆนะครับ สามารถ join ได้ด้วย โดยที่ผ่านหน้า UI ทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องเขียน SQL เอง เราไม่ต้อง coding เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วเนี่ยตอนนี้ครับเราก็จะเริ่มมาสู่โหมดที่ อาจจะเริ่ม advanced มากขึ้นนะครับ ก็จะไปที่เมนูหน้า Data Exploration ในหน้าเนี่ยครับ Blendata เราจะ provide เรื่องการเขียน query statement นะครับ เราสามารถที่จะ select star from table ที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างตัว prep เนี่ยผมก็ใส่ statement ลงไปเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเราได้เสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเวลาที่เราต้องการได้นะครับ หาก Table ของเราเนี่ยเป็นในรูปแบบของ Time Series นะครับ เราสามารถที่จะทำอื่นๆ Action เพิ่มเติมได้ครับ เช่น Download Result นะครับ ออกมาเป็นในรูปแบบของ CSV file นะครับ อันนี้เราก็จะสามารถดาวน์โหลดเก็บได้เลยนะครับ หรือเราสามารถที่จะ ทำการเอาข้อมูลตรงนี้ครับมาเขียน condition save เป็น view หรือ save เป็น aggregate table หรือหากเรามีรูปแบบของการรันแบบ scheduling อะครับ เราก็สามารถที่จะ create เป็นในรูปแบบของ aggregate service นะครับ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายครับ เราสามารถที่จะ export พวกนี้ครับ ไปในรูปแบบของไฟล์นะครับ รูปแบบของ storage นะครับ ที่เป็นบน cloud เนาะ แล้วก็รูปแบบของ database นะครับ ที่จะสามารถรองรับทั้งในรูปแบบของ RDBMS แล้วก็ NoSQL นะครับ ซึ่งการทำพวกนี้ยังรวมถึงการรันแบบ cron job นะครับ ก็คือเป็น scheduling ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นสังเกตว่า task อะไรที่เราอาจจะต้องทำทุกวันเป็น daily แล้วเราต้องการเรื่องพวกนี้ครับ ให้มันเป็น automation นะครับ เราก็สามารถทำพวกนี้ได้บนระบบ Blendata ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นอกจากการทำ query mode เนี่ย เราก็สามารถที่จะ search ข้อมูลนะครับ หากเราไม่ต้องการที่จะ query นะครับ สมมุติผมอยาก search เกมที่เป็นเกมเกี่ยวกับ Mario นะครับ ผมก็ทำการ search Mario นะครับ แล้วก็ทำการ run นะครับผม ก็จะมี Mario ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้หากผมต้องการ เพิ่มเติมล่ะ เป็น Mario แล้วก็มีคำว่า DS ผมก็แอบมาดู condition เล็กน้อยเนาะ ผมต้องการ Mario นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นในรูปแบบของ and condition นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ กด run นะครับ Mario กับ DS นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของการที่เรามาทำการ search ข้อมูลนะครับผม หลังจากที่เรา explore ข้อมูลจนเข้าใจดีแล้วนะครับ คราวนี้ เราก็จะเอาข้อมูลพวกนี้ครับ มา represent ในรูปแบบของ chart นะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตัว visualization catalog นะครับ ผมได้ทำการสร้าง line chart ขึ้นมานะครับ ที่แสดงยอดขายของเกมเนี่ยในแต่ละปีนะครับ ในการสร้างของตัวนี้ครับ มันจะต้องประกอบไปด้วยในส่วนของแรกนะครับ ก็คือ dataset นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเลือกชาร์ต และให้ทำการเลือกข้อมูลทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ มาหยอดลงตามชาร์ตนะครับ และทำการ preview result นะครับ ก็จะปรากฏรูปแบบในลักษณะนี้ คราวนี้ครับบน Blendata ก็ยังรองรับรูปแบบของชาร์ตเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Table Bar Chart Scatter Bubble Line Area Donut Pie Gate Word Cloud Single Value Sankey Heat Map แล้วก็ในส่วนของ Map Visualization ด้วยนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลชาร์ตที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถัดไปครับ เราจะรวบรวมชาร์ตพวกนี้มา represent ในรูปแบบของ Dashboard นะครับ ให้ไปที่ Project Management นะครับทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา ซึ่งผมได้ทำการสร้างขึ้นมาแล้ว ชื่อว่า VG Project นะครับ กดเข้าไปนะครับ สร้างแอปพลิเคชัน และทำการสร้างแดชบอร์ด เมื่อสร้างเสร็จนะครับ ก็จะมาสู่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ให้เราเลือก Edit Mode Add Visualization นะครับ กดเลือกชาร์ตที่เราต้องการหยิบมาใช้เลยนะครับ กด Add นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เราจะสามารถจัด Layout ข้อมูลพวกนี้ได้ครับ ผมก็อาจจะขยายตัวนี้ให้ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไซส์ประมาณนี้ละกันนะครับ กด Save ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับของการสร้างแดชบอร์ด คราวนี้หากเราต้องการมีลูกเล่นกับแดชบอร์ดพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำในเรื่องของการฟิลเตอร์แล้วก็ drill down ได้ผ่านหน้า UI เลยนะครับ สิ่งแรกนะครับผมจะสร้างในส่วนของการฟิลเตอร์แล้วกันนะครับ โดยจะทำการสร้างฟิลเตอร์ตามเงื่อนไขของแพลตฟอร์มนะครับ ผมจะเลือกเป็นในรูปแบบของ Combo Box นะครับเลือกเป็น list ของ Dataset นะครับ สามารถเลือกเป็นแบบ Multi Option ได้นะครับ VGPEP แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มนะครับ เราจะให้ข้อมูลตรงนี้ครับฟิลเตอร์ตัวนี้ apply with dataset ที่ชื่อว่า VGPEP และคอลัมน์ที่ชื่อว่าแพลตฟอร์มนะครับ ผมให้ตรงนี้นะครับชื่อว่าแพลตฟอร์มทำการเซฟนะครับ เราก็จะได้ตัวฟิลเตอร์ที่เป็น drop down มาแล้วนะครับ ผมอยากฟิลเตอร์เฉพาะ PS3 กับ PS4 นะครับ apply with นะครับ เราก็จะฟิลเตอร์ข้อมูลมาในส่วนของนี้เลยมาได้เลยนะครับ และถัดไปนะครับ จะเป็นการสร้าง drill down option ไปที่ drill down option ครับทำการ config เงื่อนไขประมาณนี้นะครับ เลือกเป็น one click นะครับ เลือกไปที่ column แกน x นะ is not null นะครับ ที่จะเป็น condition ของเรา apply ไปที่แอปพลิเคชันที่เราสร้างและ dashboard ที่เราสร้างนะครับ เลือกให้ apply ไปที่ filter platform ที่เราสร้างขึ้นมา กด save และลอง drill down ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ drill down และส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนที่แอดมินหรือว่า Data Engineer เนี่ยจะได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยนะครับ ตรงนี้คือ Service Management ตรงนี้ครับจะเป็นหน้าที่รวบรวมเกี่ยวกับ Data Service ที่เราสามารถมา manage บริหารจัดการที่นี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถ monitor status เช็ค error ดู service history นะครับ และในหน้านี้ครับ เรายังสามารถที่จะทำเรื่องของการดู job ต่างๆ การสร้าง alert scheduler นะครับ แล้วก็สร้างพวกในส่วนของ custom service เพื่อที่จะมาเชื่อมต่อกับระบบเราได้ด้วยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการ demo นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาฟังในวันนี้ครับ จะได้ความรู้ไป แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจตัว Blendata Product ได้ดียิ่งขึ้น และผมก็บอกว่าเราจะได้เจอกันใหม่ใน session ถัดไป ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้